เหมียวเรามันเป็นหนุ่มแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน เหมือนเห็นว่ามีตัวเมียมาหาด้วยนะ นี่ไง นี่ เป็นหนุ่มแล้วเหมียวทำอะไรเหมียว เมียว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  เธอมีตัวเมียมาหาเหรอเมียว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 เหมียว ทำอะไรคะเหมียวเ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 มียว นี่ไงสองตัวมาหากัน โอ้มานี่เมียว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 มานี่มาเหมียวมามานี่เร็ว มานี่มาเมียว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  เมียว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  อันนี้ไอ้ดำมันเป็นตัวเมียมาหาตัวผู้ มาหา นี่ เมียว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  มาไงเมียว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 มานี่แล้วเหมียวเหมียว นี่ของของเราคือตัวนี้นี่ตัวนี้คือแมวจรมัน แอบมาหากันอยู่เรื่อยๆเลยมิน่าละวะไอ้เหมียวมันไม่อยากเข้าบ้านเมียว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  มิน่าละเหมียวถึงไม่อยากเข้าบ้านเพราะมันมีตัวนี้นี่เองนี่ ใช่ไหมเหมียว เมียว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  มีไอ้ดำนี่เองแอบมาหากัน เหมียวมานี่มาเล่าน่ะมามา มานี่เลยตัวดีเลย พาตัวนี้หนีต้นไม้ตายแล้วไอ้เหมียว อุ้ย เอ็งแอบไปหากันตอนกลางคืนเหรอโอ้ยดูฟันมัน ดูมันหยอกกันไปก่อน เอานุ่นขึ้นต้นไม้ไปแล้ว เหมียว มีหน้าล่ะแมวเหมียวถึงไม่เข้าบ้านบางทีแอบหนีไปเที่ยวทั้งคืนเลยมันเจอตัวนี้นี่เองนี่ ตัวนี้เป็นแมวจรนะครับแมวจรมาจากไหนก็ไม่รู้ไม่มีใครเลี้ยงแต่ตัวนี้ อันนี้ผมเลี้ยงเองนะครับใส่ปลอกคอไว้ให้เรียบร้อยเลี้ยงเอง มันมาขออยู่ด้วยตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับน่าจะตั้งแต่ประมาณว่า หย่านมจากแม่หรือเปล่านะครับมันก็เดินมาร้องเมียวเมียวเมียวอยู่ใต้ท้องรถผมที่ จอดอยู่ภายในบ้านนะครับก็เลยเลี้ยงมา จนตอนนี้ก็โตแล้วนะครับตอนมาตัวเล็กๆเองนะครับมาตอนแรกเนี่ยตัวเล็กๆเลย นี่มันเจอตัวเมียนี่เอง อีเหมียวนี่ตัวผู้นะครับนี่ผมเลี้ยงตัวผู้ อันนี้เป็นตัวเมียมันเจอตัวเมียนี่เองมันถึงแอบหนีไปเที่ยว อ่าตอนกลางคืนนะเหมียวนะจะชอบแอบหนีไปเที่ยว เหมียวจะชอบแอบหนีไปเที่ยวตอนกลางคืนรู้แล้วนี่นะเพราะว่ามีตัวเมีย แอบมาหาแอบมาพบเจอกันนี่เองมันก็เลยแอบหนีไปเที่ยวนี่ตัวนี้นี่ นี่ไอ้ดำดำนี่ตัวเมีย อันโน้นแมวผมนี่ตัวผู้